คือไส้มันทะลักออกมาเลยไส้มันแบบไส้มันแน่นมากอะไส้มันเนี่ยคุณดูดิผมแค่กรีดแค่นี้ไส้มันยังทะลักออกมาเลยเนี่ย สวัสดีทุกคนครับก็วันนี้นะครับก็จะเป็นคอนเทนต์ใหม่ของเรานะครับเรามาลองคอนเทนต์อะไรใหม่ๆดูเพราะว่าผมเองก็ยังไม่เคยทำคอนเทนต์ตัวนี้นะครับก็อยากลองดูว่ามันเป็นยังไงนะก็จะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับการรีวิวพวกอาหารหรือสินค้าอะไรพวกนี้นะโอเคครับวันนี้ผมมีสินค้าจะมารีวิวนะครับเป็นอาหารนะครับเป็นขนม จริงๆก็เราก็ไม่ได้รับค่าโฆษณาอะไรนะครับแล้วก็ เขาก็ไม่ได้ให้เรารีวิวนะอันที่จริงแต่ว่าเราเสือกอยากรีวิวเองนะครับ ก็มาลองรีวิวกันดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนี่คือสินค้าที่ผมได้รับมานะครับนี่แทนมันคือขนมนะครับเขาเรียกว่าขนมเปี๊ยะลาวานะครับอันที่จริงเปี๊ยะลาวาเนี่ยผมเองก็ไม่ได้กินบ่อยนะไม่ได้ชอบอะไรขนาดนั้นแต่ว่าก็เคยลองกินบ้างนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นของเพื่อนนะเขาทำขายก็เลยแบบ เขาเริ่มก็แบบเชิญชวนอ่ะให้ลองซื้อของเขาดูอะไรเงี้ยก็เลยวันนี้ก็เลยลองมาซื้อของเขาดูอ่ะแล้วก็เราจะมารีวิวกันนะครับว่ามันเป็นยังไงอ่ะนี่นะครับขนมเปี๊ยะลาวานะฮะ ก็ ตามที่ผมได้สั่งไว้เนี่ยมันมี2รสนะครับมีรสไข่เค็มกับรสช็อกโกแลตแต่ว่าผมสั่งแต่รสช็อกโกแลตอย่างเดียวแต่ว่าเขาก็แถมไข่เค็มมาให้ลองอ่ะเดี๋ยวเรามารีวิวกันนะครับว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะครับโอเคนะครับผมก็ได้จัดใส่จานมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็มี2รสครับก็มีรสไข่เค็มรสหนึ่งแล้วก็รสช็อกโกแลตรสหนึ่งนะครับก็ดูแล้วแบบหน้าตาน่าทานนะดูแบบน่าจะอร่อยนะเดี๋ยวเราลองมาชิมกันว่ารสชาติมันเป็นอย่างไรนะครับก็โดยปกติเนี่ย เสริมนิดนึงว่าโดยปกติเนี่ยคนที่เขาทำรีวิวอย่างน้อยเขาก็ต้องมีกล้อง2กล้องนะครับก็คือจะมีกล้องหลักกล้องนึงแล้วก็อย่างน้อยก็ต้องมีกล้อง top view กล้องนึงในการถ่ายเนาะ แต่เราต้นทุนน้อยครับ ไม่มีครับมีกล้องเดียวครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยากให้ผมมีกล้อง top view ในการ เสริมสร้างนะครับให้การถ่ายทำมันดูดียิ่งขึ้นนะ มีอุปกรณ์ที่ดียิ่งขึ้นคุณก็ทำให้ช่องผมดังก็แล้วกันเราจะได้มีต้นทุนเยอะๆกันเราจะได้มีทุนในการไปซื้อกล้องมาเพิ่มนะครับ ก็แก้ขัดไปก่อนนะด้วยการใช้กล้องมือถือช่วยไปก่อนแล้วกันเนาะ เอาล่ะครับเรามาดูกันนะครับเราเริ่มจากรสชาติแรกก่อนเลยนะครับก็คือรสไข่เค็มนะ เราลองใช้ส้อมนะครับค่อยๆใช้ส้อมในการจริงมันต้องใช้ส้อมหรือมันต้องใช้ช้อนวะ คือไส้มันทะลักออกมาเลยอ่ะ ก็ดูน่าทานดีนะครับก็เนี่ยครับให้คุณดูครับว่าเนี่ยไส้มันแบบไส้มันแน่นมากอะไส้มันเนี่ยคุณดูดิผมแค่กรีดแค่นี้ไส้มันยังทะลักออกมาเลยเนี่ยก็แปลว่าแบบก็คือเขาให้มาแบบค่อนข้างที่จะแน่นจริงเนาะโอเคเดี๋ยวเราลองมาชิมกันดูนะครับว่ารสชาติมันจะเป็นอย่างไร ไม่ค่อยได้กินของแบบนี้เท่าไหร่ต้องทำใจก่อนกิน ก็ พูดโดยรวมก็คืออร่อยอ่ะ คือที่เรากิน ไส้ไข่เค็มกันอ่ะเราจะกลัวที่ว่ามันจะเลี่ยน แต่ว่ามันก็ไม่เลี่ยนนะแล้วก็ มันจะหวานหวานมันๆอ่ะมันจะหวานไม่มากหวานนิดหน่อยแล้วก็อาจจะมีติดเค็มนิดๆแล้วก็มันๆนะ ก็ ไม่ถือว่าไม่น่ากลัวสำหรับคนที่ไม่เคยกินนะแต่ตอนแรกเนี่ยผมไม่เคยกินตัวนี้ผมก็กลัวๆเหมือนกันว่า กลัวมันจะเลี่ยน แต่พอกินปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่เลี่ยนมันก็ผมคิดว่าก็กินง่ายนะใครที่ไม่เคยกินก็ลองกินได้นะครับแล้วก็รสชาติจะมีหวานๆเค็มๆมันๆผสมกัน ก็อร่อยดีไปอีกแบบหนึ่ง เดี๋ยวขอพักไปกินน้ำแป๊บหนึ่งนะครับล้างปากก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะลองรสช็อกโกแลตอีกรสหนึ่งเดี๋ยวรสมันจะตีกันเองนะขอล้างปากแป๊บหนึ่งขอไปกินน้ำแป๊บหนึ่งครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองอีกรสชาติหนึ่งนะครับอีกตัวหนึ่งนะก็คือช็อกโกแลตคือช็อกโกแลตเนี่ย เราอาจจะไม่ได้กังวลเรื่องมันเลี่ยนอะไรเท่าไหร่แต่ว่าเราอาจจะกังวลว่ามันหวานเพราะว่าหลายๆอย่างที่ทำมาจากช็อกโกแลตเนี่ยมักจะใส่น้ำตาลเยอะเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าตัวนี้มันจะหวานมากน้อยแค่ไหนหรือ สำหรับคนที่ไม่ชอบหวานนั้นมันอาจจะโอเคไหมอะไรอย่างนี้เดี๋ยวลองมาชิมกันดูนะครับโอเคครับไปลองดูเลย จากประสบการณ์ครั้งที่แล้วนะครับที่เราใช้ส้อมนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเจ้าตัวนี้จริงๆเขาใช้ส้อมหรือใช้ช้อนกันนะก็บังเอิญว่าเราตัดใช้ส้อมแล้วมันตัดไม่ขาดแล้วก็ ไส้มันทะลักมาอีกด้านหนึ่งลองเปลี่ยนครับเปลี่ยนอาวุธใหม่เป็นช้อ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 นเปลี่ยนอาวุธใหม่เป็นช้อนมาลองดูครับว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ ใช้ช้อนนะครับตักช็อกโกแลต ไปก็ เราก็จะเห็นนะครับว่า ช็อกโกแลตนี่ก็ เนี่ยครับให้คุณเห็นเนี่ย ให้คุณเห็นเลยเนี่ยว่าไส้มันก็แน่นเหมือนกันนะ ก็ใช้ช้อนกรีดลงไปเนี่ยก็พบว่าข้างในเนี่ยก็ เนี่ยครับข้างในก็เป็นไส้ครับไส้ช็อกโกแลตเป็นครีมช็อกโกแลต ค่อนข้างที่จะเยอะมากอะแน่นแน่นเลยอะเนี่ยครับช็อกโกแลตแน่นเลยอะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะเดี๋ยวเราลองมาชิมกันว่ารสชาติมันจะเป็นอย่างไร กินเข้าไปทั้งคำเลย ผมว่าผมชอบผมว่าผมชอบรสช็อกโกแลตมากกว่านะมันอร่อยอะครับ พูดได้เลยว่าช็อกโกแลตเนี่ยอร่อยอร่อยผมโดยส่วนตัวเนี่ยผมว่าผมชอบช็อกโกแลตมากกว่าไข่เค็ม ช็อกโกแลตเนี่ยรสจะออกรสช็อกโกแลตเลยแต่ว่า มันจะมีความขมๆนิดนึงแต่ว่าไม่หวานมากคือมันจะขมแบบ ขมปลายลิ้นอ่ะขมนิดหน่อยอ่ะ แล้วก็จะแทรกรสหวานเข้ามาหน่อยๆอะไรเงี้ยก็จะหวานนิดนึงหวานไม่มากอะไรเงี้ยก็จะมีหวานบ้างแต่ว่าก็หวานไม่มากอะไรเงี้ย ผมว่าช็อกโกแลตนี่กินง่ายนะน่าจะง่ายกว่าไข่เค็มอีกอ่ะผมว่าทุกคนกินได้หมดช็อกโกแลต แล้วก็คนที่กลัวเรื่องที่ว่ารสชาติมันหวานกลัวน้ำตาลอะไรเงี้ยผมว่าก็ ไม่มีอะไรน่ากังวลนะครับก็ช็อกโกแลตก็น่าจะโอเคน่าจะ work อ่ะมันก็ไม่ได้หวานมากจนเกินไปผมว่าตัวนี้โอเคเลยนะช็อกโกแลตกินง่ายครับกินง่ายทุกคนกินได้หมดเด็กก็น่าจะชอบนะครับ ก็ถือว่าเป็น product 2ตัวที่น่าสนใจนะครับทั้งไข่เค็มแล้วก็ทั้งช็อกโกแลตเลยแล้วก็ได้ข่าวว่าเขาจะมีรสชาติใหม่ด้วยแต่ว่าเรายังไม่ได้ชิมว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวมีโอกาสข้างหน้านะครับถ้ามาอัดใหม่อะไรนี้ก็อาจจะมาชิมรสใหม่กันว่ามันเป็นยังไงนะก็วันนี้ก็เอา2รสก่อนแล้วกันนะครับก็คือช็อกโกแลตกับไข่เค็มนะครับสำหรับเปี๊ยะลาวานะครับไข่เค็มนะครับก็จะมีรสที่เค็มๆหวานๆผสมกันนะครับก็หอมหอมกลิ่นไข่เค็มนะครับส่วนอีกรสหนึ่งรสช็อกโกแลตเนี่ยตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็นรสที่อร่อยมากเลยมันเป็นรสที่เรารู้สึกว่ามันมีทั้งโกโก้มีทั้งช็อกโกแลตมีทั้งนมมีทั้งน้ำตาลแล้วมันไม่หวานนะครับสำคัญสุดคือมันไม่หวานนะมันแบบมันพอดีมันกลมกล่อมอะครับแล้วก็มีกลิ่นไอของช็อกโกแลตเข้ามาในนี้ด้วยอะไรเงี้ยผมว่าก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับก็ใครสนใจนะครับสำหรับเปี๊ยะลาวาตัวนี้นะครับก็ลองสั่งกันดูได้นะครับก็จริงๆจะลงรูปแม่ค้าก็กระไรอยู่จริงๆแม่ค้าเขาก็เป็นคนที่แบบน่ารักดีนะแต่ว่าอย่าไปลงรูปเขาเลยนะครับ ก็ลงแค่ IG กับเบอร์ก็แล้วกันที่เขาไว้สำหรับติดต่อในการซื้อสินค้าครับก็อ่ะผมขึ้นไว้ให้คุณดูเลยตรงนี้นะครับว่าคุณสนใจคุณก็ติดต่อไปทาง IG เขานะครับคุณก็ direct message ไปแล้วก็ สอบถามเขาแล้วกันมันก็จะมีสึกจะมี4ชิ้นมี8ชิ้นมี12ชิ้นอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ลองไปติดต่อสอบถามเขานะครับหรือใครสะดวกโทรก็ตามเบอร์ที่ได้ขึ้นไว้ข้างหน้านี้ครับก็ลองโทรไปดูนะครับก็สุดท้ายนะครับเกิดเรารีวิวจนทั้งเขาขายดีนะครับเราก็จะไปเก็บค่าสปอนเซอร์จากเขานะครับพูดเล่นนะครับพูดเล่นไม่เก็บครับไม่เก็บเพราะว่าคุณก็ดูช่องใน YouTube ของผมตีว่ามีคน Subscribe แค่20กว่าคนนะครับ ก็อย่าไปเก็บเลยนะครับมันก็ช่องเราก็มีคนดูแค่นี้ครับมันไม่มีใครมาดูละมันก็มีคนดูแค่นี้นะครับก็ตั้งใจนะครับว่าจะทดลองรีวิวดูนะครับว่าเป็นคอนเทนต์ใหม่ๆของเรานะครับลองดูนะครับว่าแบบ ถ้าเกิดเราทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการรีวิวสินค้ารีวิวอาหารมันจะเป็นยังไงนะครับโดยคอนเทนต์แรกนะครับที่เราทำก็คือรีวิวเปี๊ยะลาวานี่แหละนะครับก็โอเคครับสุดท้ายนะครับก็ถ้าใครชอบไงก็สุดท้ายก็ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกด Subscribe ใน YouTube นะครับอะไรอย่างนี้ก็เก็บไว้เป็นกำลังใจนะครับแล้วก็ในอนาคตถ้ามีคลิปหรือมีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆเราจะได้ติดตามกันได้นะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ